โยม หาที่นั่งได้เลยนะจ๊ะ ถ้าไม่มีที่นั่งก็ไต่เสาไปนั่งบนเสา ก่อนที่จะแนะนำ เรื่องเป่ายันกอบเพชร ก็ขอแนะนำเรื่องผ้ายันมหาชัยสงครามด้วยก่อน ผ้ายันมหาชัยสงคราม เวลานี้ก็ทำเป็นชาตรีเหมือนกัน เมื่อสมัยก่อนนี้ยังทำเป็นผ้าธรรมดา สมัยที่ทหารยังรบกับผกค.เวลานั้น ท่านสุโธอนบกวัฒนามาบวชอยู่ที่นี่ มาบอกว่าหลวงพ่อครับ เวลานี้บ้านเมืองไม่ได้สงบ ทหารตำรวจต้องสู้รบกับข้าศึกตลอดเวลา ก็จึงไปเยี่ยมทหาร มีผ้ายันมหาชัยสงครามไปไม่มากนัก ทำคู่กับผ้ายัน แม่โพธิ์ศพ แต่ก็ปลูกด้วยกันเอาผ้ายันมหาชัยสงครามไปแจกกับทหารหมด ก็กลับมาไม่นานนัก ไปออกอากาศที่กองบินสี่ ทหารกองบินสี่บอกว่าหลวงพ่อขอรับ เวลานี้ที่เชียงคำ ทหารกับตำรวจทหารคอมมิวนิสต์กำลังปะทะกันหนัก ก็เดินทางไปเยี่ยม ปรากฏว่าเขารบกัน7 วัน 7 คืน พอไปเยี่ยมที่ตำรวจชายแดน มีพ่อบ้านแม่บ้านเขาทำผ้าใบสีใบสีสมัย เมืองเหนือเนี่ย แล้วมาผูกข้อมืออาตมาเพื่อรับฝัน ทำมารับฝันทำไม เพราะว่าตามธรรมดาก็ปะทะกัน ใช้เวลาแค่10 นาที 20 นาทีอย่างน้อยก็มีบาดเจ็บหนัก แต่คราวนี้7 วัน 7 คืนไม่มีใครบาดเจ็บเลย ก็เลยบอกว่าควรจะผูกข้อมือทหารตำรวจที่มันรบกันนะไม่ใช่อาตมา นี่ต่อมาอีกตอนหนึ่ง ไปที่สุโขทัย พอตกเวลากลางคืน ท่านหญิงภาวดีมารายงานให้ทราบ ว่าเมื่อคืนนี้ทหารกับตำรวจ ปะทะกับข้าศึก มีทหารตายหลายคน และมีทหารรอดมาคนหนึ่งที่บาดเจ็บก็นำโรงพยาบาล ตอนเช้าก็เยี่ยมทหารที่โรงพยาบาล ปรากฏมีทหารอยู่คนหนึ่ง จะได้ผ้ายันมหาชัยสงครามไป พอข้าศึกตีฐานเล็กฐานใหญ่ก็มาช่วย ในเมื่อฐานใหญ่มาช่วยก็ถูกข้าศึกตีระหว่างทาง เป็นนั้นว่าตายกันหมด เหลือคนเดียว เขาจับมาเรียงเมื่อบาดเจ็บแล้วจับไปเรียงแถวแล้วยิงกราด อีตาคนนั้นก็เลยแกล้งทำตายแต่ไม่มีการบาดเจ็บ ถามว่าไอ้หนูมีอะไร มีผ้าผืนเดียวครับ แต่ว่ากระพันดำปีไม่แดงแล้ว นะ ถามว่าได้มาจากไหน เขาบอกฤาษีจึงดำมาแจก นักศึกษาอาจารย์คือมหาทองพิมพ์เป็นพันเอกเวลานั้นเพื่อนอาตมา บอกว่าเนี่ยท่านเจ้าของผ้า จะมาเปลี่ยนให้ใหม่บอกไม่ได้ครับ ผืนอื่นผมไม่ไว้ใจไว้ใจผืนนี้ผืนเดียว นะ ก็เลยว่าเอางี้ก็แล้วกัน ผืนเก่ามันดำ แล้วก็ผูกคอไว้ ผืนใหม่มันสวย แล้วก็ทำเลี่ยมแล้วก็คล้องคอไว้จะสวยๆ เขาบอกว่าเป็นเจ้าของท่านนั่นแหละ ก็เลยบอกถ้าผมนั้นพวกนี้ผมจะไปรบมันใหม่ ไอ้ที่แรกเนี่ยแกนอนอยู่แกจะโดดเตียงหนีข้าศึก ผวา พอทราบว่าอาตมาเป็นเจ้าของผ้ายันชิมาสารไปหาใจสงคราม ไปเยี่ยมแกบอกพรุ่งนี้ผมไปรบมันใหม่ครับ เนี่ย ฉะนั้นเวลานั้นทำแบบธรรมดา เวลานี้ทุกอย่างทำไปแบบชาตรีหมด คำว่าชาตรีเนี่ย คนสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยได้ฟังนัก ของป้องกันตัวมีสองอย่างของฉัน คือคงกระพันกับชาตรี คงกระพันนี่มีกำลังน้อยกว่าชาตรี ถ้าชาตรีมีกำลังมากกว่า ชาตรีที่ประการหนึ่งที่เรียกว่าลูกเบา กระทบของหนักๆมันจะมีความรู้สึกเบา อย่างกับคนเมื่อเช้านี้ ที่ดร.ปัญญาเรียกมา นั่นถูกรถชนกระเด็นไป3 วากว่า ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย แบบมีผู้ชายคนที่คือกรุงเทพ นั่งขี่มอเตอร์ไซค์ไป รถชนล้อหน้ากับล้อหลังกระเด็นไปคนละข้าง ตัวแกก็หล่น ลุกมาพอปัดฝุ่นก็เดินผิวปาก ตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหนก็บอกผมนี่เองครับศพ <laughs> ศพผิวปาก ท่านคนที่มีน้ำมันชาตรี ใช้ทาหน้าไว้เสมอจะปลอดภัย น้ำมันชาตรีที่มีไว้ขวดเดียว ไปซื้อน้ำมันงามาหนึ่งปีบหลายๆปีบก็ได้เติมไว้ แต่ถ้าไม่มีน้ำมันงาซื้อน้ำมันพืชก็ได้ที่ทำอาหารกินได้เราเติมไว้ใช้ได้ ไม่ต้องเสียสตางค์มาก นี่สำหรับยันกรอบเพชร คำว่ากรอบเพชรที่มีความหมายว่าแข็งแรงมีความเข้มแข็งมาก เป็นยอด เป็นธงเหนือธงมหาวิชัยสงคราม ผ้ายันแดงนั้นเป็นผ้าธงมหาวิชัยสงคราม ยันกรอบเพชรที่อยู่ข้างเหนือ สมัยสุโขทัยเคารพกัน แม่ทัพ หรือพระราชา จะให้ยันกรอบเพชรที่ไว้ข้างเหนือแล้วต่อมาเป็นธงมหาชัยสงคราม นำทัพเข้าตีกับข้าศึก ข้าศึกถึงแม้จะมีกำลังมากเท่าไรก็ตาม จะตายมากกว่าพวกเรา พวกเราตายน้อยกว่าแล้วอาจจะไม่ตายเลยพยันช่วย ฉันยันกรอบเพชรจะถือว่าป้องกันอะไรได้บ้าง ก็ต้องขอตอบว่าป้องกันทุกอย่าง ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่กำลังใจคน ถ้าที่ท่านรับกำลังใจของท่านถ้าพวกรับไปมีกำลังใจดีมาก มีความเคารพนับถือดี จะป้องกันได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผ้าชาตรีก็ดี มีดหมอชาตรีก็ดี แล้วก็น้ำมันชาตรีก็ดี ยันกรอบเพชรก็ดี ท่านที่รักษาอย่างเคร่งครัด นั่นคือรักษาศีลห้าครบถ้วน นอกจากจะปลอดภัยแล้วทุกคนจะเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันมีอะไรไม่มาก มีหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้า สองเคารพพระธรรม สามเคารพพระอริยสงฆ์ สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ และห้าหวังพระนิพพานเป็นที่ไป ถ้ารักษายังเคร่งครัดไม่ได้ คอยรักษาศีลสองข้อ นั่นคือสุรา ไม่ดื่มเหล้า สองไม่ลักไม่ขโมยใครอทินนาทาน สำหรับสุรานี่เวลานี้เขานิยมกัน ถ้าบังเอิญ ต้องเป็นงานกินเลี้ยง เขาให้ดื่มก็ดื่มบ้างเล็กน้อยพอเป็นพิธีกรรมไม่เมามายก็ใช้ได้ แต่ก็มีนายทหารชั้นพลเอกหลายคน ที่เขารักษายังเคร่งครัด ถ้าเขาเลี้ยงเหล้าก็ใช้โซดาแทน ไม่เห็นใครเขาว่าอะไร เขาเป็นพลเอกกันได้ ตั้งแต่เป็นพันตรีมาถึงพลเอก เขาไม่เคยดื่มสุราเลย เวลาเขาเลี้ยงกันจริงๆก็ดื่มโซดาแทนก็ใช้ได้เป็นพระเกียรติยศ ฉะนั้นการเป่ายันกรอบเพชรวันนี้ ผมได้ญาติโยมพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าจะใช้สองพิธีการ พิธีการที่หนึ่ง เป่ายันกรอบเพชร พอถึงเวลา10 นาทีก็เปลี่ยนใหม่ เป่าเป็นยันมหาลาภ ทั้งนี้เพราะว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่ม <laughs> ในเมื่อเรามีลาภน้อย มันไม่มีตังเสียค่าภาษี ก็จะบอกให้ในตอนนั้นนะ อันดับแรกตอนที่เป่ายันต์กเพชร ขอทุกคนภาวนาว่าพุทโธ ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่ได้มโนมยิทธิ รู้จักพระเจ้าดีแล้ว เอาจิตไปจับที่รูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจน ท่านที่ไม่ได้มโนมยิทธิก็ดูพระองค์ข้างหน้านี่พระใหญ่นี่ ลืมตาจับภาพท่านนะภาวนาพุทโธ พระกล่าวประกาศเป่ายันกเพชรอาตมาไม่ได้ทำเอง เป็นเรื่องของพระเจ้าท่าน เพียงแต่เพียงท่านบอกว่าให้ภาวนาว่ายังไงก็ภาวนาไปตามนั้น คุณสมบัติทั้งหมดเป็นเรื่องของท่านทำเอง แล้วต่อมาเมื่อเป่ายันกเพชรเสร็จ ใช้เวลา10 นาที อีก10 นาทีหลังก็เป่ายันมหาลาภ ยันมหาลาภภาวนามหาปุญโญมหาลาโภพระตเม ไว้ทีหลังอย่าสับกันนะ ตอนนี้เวลาภาวนาคาถาบทนี้เป่ายันบทนี้ให้นึกถึงสตังค์ในกระเป๋า นึกถึงสตังค์ที่บ้าน นึกถึงตัวเราเอง ขอให้ลาภสักการะมาอยู่เสมอเสมอ เราจะไปทางไหนก็ตามขอให้มีลาภสักการะเสมอ ถ้าทำอย่างนี้ทุกวัน ให้จำไว้ว่าเวลาที่ท่านบูชาพระ คาถาเงินล้านที่เขาแจกไปแล้ว ให้ภาวนาให้เต็มบท คือหนึ่ง ภาวนา3 จบหรือ5 จบหรือ7 จบหรือ9 จบให้ใช้ตามนั้น ถ้าเราภาวนา3 จบ เวลาจะหยิบสตังค์ เปิดกระเป๋าแล้วจะเพิ่งนับ เอามือจับสตังค์ไว้ก่อนอย่าเพิ่งหยิบออกมา ว่า3 จบแล้วดึงออกมา แต่เกินกับความต้องการ เราไปเก็บว่า3 จบแล้วจึงปล่อยมือ ถ้าทำอย่างนี้เสมอ ทุกคนจะเงินไม่ขาดมือจะพอใช้เสมอ อย่างเลวที่สุดก็ไม่ต้องไปหนี้ใคร ถ้าอย่างนี้ก็ดีก็เป็นเจ้าหนี้เขา